สวัสดีครับ พบกับ Buffalo GOAL ฮะในเกม EA SPORT PGA TOUR นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในรายการโดมินิกันโอเพนนะฮะที่สนาม Teach of the Dog ที่ประเทศโดมินิกัน ไปมาดูกันว่าสนามจะสวยขนาดไหนนะครับโอ้โหดูปรับ AI Score Difficult ก่อนนะ เอา 50 พอไปฮะ ตอนนี้ที่ 1 จบไปแล้วฮะ ที่สกอร์-6 66มาดูหลุม 1 414 หลา สนาม layout โอ้ไม่ยากเท่าไหร่ฮะ แต่หลุมทรายเยอะครับ ต้องได้แม่นนะ เพื่อที่จะได้ approach shot 2ดีๆนะครับ เอาเฮ้ย กดให้โดนฮะ ไป โอ้โห แม่งลมว่ะ แต่โอเคฮะ เฮ้ย วิ่งเยอะฮะสนาม ช็อตต่อไปเหลือ 85 หลานะ ถึงหลุมตีขึ้น 3 ลมขวามาซ้ายฮะ โอ้โห ลมโคตรแรงฮะ เราใช้ finesse shot วิ่งเข้าไปนะ finesse shot เนี่ย เวลาเราตี error นะครับ มันจะไม่เพี้ยนมากอะเออไม่เป็น 60 ฮะ แม่งเอ้ย ไหวไหมวะ อ่านไม่ค่อยแม่นนะครับ ไป กดให้โดน แล้วกดให้โดน โอเค ไปแล้วฮะ หยุดหยุดหยุด โอเค โอ้โห สวยจัด สวยจัด ไม่ถ้ากรีนตกเนี้ย น่าจะไม่ค่อยยากแล้วสนามนี้ มาดูลายดีๆ ซ้ายลูกหนึ่งฮะ ไป ซ้ายลูกหนึ่งเบอร์ดี้แรกจะมาไหม เบอร์ดี้แรก โอ้โหเกือบหลุด โอเค เบอร์ดี้แรกมาแล้วฮะ ได้ให้อยู่ตีให้ on ห้าม3 putt แต่เกมนี้มันไม่มี3 putt อยู่แล้ว มีก็ยากมาก อ่ะหลุม2โอ้โหพาร์4 372 หลาเหมือนเดิมฮะ ต้อง work ball นะ เป็น draw เข้าไปฮะ แล้วก็ใส่ power shot ผมว่ามีสิทธิ์ถึงกรีนว่ะท่านผู้ชม ไป ลองดูใส่ขวากรีนไปเลยแล้วกัน แดงๆ กดให้โดน โอเค รู้เรื่อง ชาร์จแบตโอ้โห มาดูกันว่าจะไปตรงไหนครับ เฮ้ย โอ้โห carry ข้ามไป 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 โอเค สวยจัดกดเร่งหน่อย on on เลย โอ้โห ไม่ on ขึ้นนิดนึงครับ มีลายซ้ายนะ แต่ถ้าเล่นให้ชัวร์ๆนะ เราเล่น flop ครับ ในเกมนะ เราเล่น flop ใส่หลุมไปเลยนะ ประมาณนี้แล้วกันตามลมนิดนึง อ่ะ แล้วกดให้โดน แต่มันจะกดยากหน่อยครับ ถ้า flop นะ โอเค เนี่ยพอ flop โดนมันใกล้หลุมมากฮะอ้าวไม่ใช่วะ <laughs> มั่วแล้ว โอ้โหนี่ธรรมดาก็พอ ไปซ้ายครับ ซ้ายหลุม หลุมนึงไป หลุมครึ่งไป หลุมครึ่งไป เลี้ยวไป เบอร์ดี้หน่อย โอ้โห ไม่พอ เสียดาย เป็นสนามที่น่าเล่นมาก ไปคิดมากตรงขอบกรีนนิดหน่อยฮะ ตรงที่ flop อะ flop shot อะหลุม3ครับพาร์5พาร์5มาแล้ว 527 หลาตามลมตีลง ต้อง draw ครับขวาโล่ง แล้วใส่ power shot แรงๆอะไป let's go กดให้โดน อุ้ย ขวานิดหน่อย แล้ว draw หรือเปล่าอย่างนี้ แล้วลอยไปแล้ว ยังไงตก carry เท่าไร carry 310ฮะแล้ววิ่งกระจาย วิ่งกระจายดูดิ 354 หลา อ้าว เหลือแค่ 172 หลาถึงหลุมตีขึ้น แต่กรีนโคตรยาก กรีนเล็กตีขึ้นตามลม เล่นหน้ากรีนแล้วกัน โอ้มันจะหยุดให้ไหมล่ะครับ เหล็ก9นะ จะหยุดให้ไหม จะหยุดให้ไหม ต้องลุ้นกันนะท่านผู้ชมปะแม่นอยู่ โอเค เขียวทั้งคู่ฮะ มาดูวิถีลูกกันนะ ข้ามไม่ตกโคตรดี วิ่งปะไม่วิ่งด้วย เอาแล้วท่านผู้ชม eagle อ่ะ มาดู putt eagle กรีนตกหยุดนะครับ ไม่ค่อยวิ่ง โอเคเลยแฟร์เวย์วิ่ง โอ้โห พอไหมวะ ปากนอกไป putt eagle นะเนี่ย eagle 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 โอเค รู้เรื่อง อีเกิลแรกนะครับมาแล้วมาแล้วขึ้นไป-3ฮะตีสัก-8น่าจะแชมป์ได้อยู่นะท่านผู้ชมนะหลุมนี้ฮะพา4 436หลา dogleg ขวาตีลงตามลมเราเล็งไปนู่นเลยครับแล้วตี fade นะเพราะ dogleg ขวานะต้อง carry ข้ามสายนะท่านผู้ชมจะดีสนามดีมากเล่นสนุกเล่นสนุกนั่งสบายชาร์จอีกแล้วเอาละฮะข้ามไปฮะกอล์ฟเนี่ย plan เกมสำคัญนะฮะอันนี้ผมปรับโหมดก็เกือบยากที่สุดแล้วกันมันก็มี error อยู่โหแล้วดูกรีนฮะไม่วางแผนไม่ได้ล่ะลมขวามาซ้ายแรงมากตีลง3กรีนเล็กนิดเดียวเอง wedge 50ผมว่าเล็งขวาธงน่าจะดีไปกดให้โดนโอ้ยสั้นแม่งเอ้ย on ไหมนี่เล็งขวาธงครับอ้าวแล้วเป็นพอดีฮะตกหยุดโอเค เห็นไหมกดไม่โดนแต่ว่ามันก็ยังมาใกล้หลุมเพราะมี error อยู่ลายซ้ายครับซ้ายปากให้ไปเลยนะซ้ายปากปากนอกเลยปากนอกเลยปากนอกเลยน่าจะพอดีท่านผู้ชมโอเคกลางหลุม5เบอร์ดี้อีกแล้วฮะวันนี้ตีดีอ่ะหลุมพา3ข้างชายทะเลฮะโอ้ my god กรีนแม่งเล็กนิดเดียวตีลงแต่ทวนลมเล็งตรงนี้แล้วกันแล้วก็เล็งไปตรงๆเลยเล็งกลางกรีนดีกว่าวะกลางกรีนกรีนน่าจะเหมาะกลางกรีนน่าจะเหมาะกดให้โดนก็พอครับ let's go let's go โอเคเขียวอยู่แรงไปนิดนึงเฮ้ยออกขวาท่านผู้ชมโอเคปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยพา3เนี่ยในเกมเนี่ยมันเป็นตัวตัดสกอร์เราเลยนะถ้างั้นนะถ้าไม่ได้เบอร์ดี้อย่าเกินพาครับเนี่ยมันกดยากด้วยเห็นปะทางลงฮะเฮ้ยโอเคเหลืออีก6ฟุตลายขวาขวาในไปเลยโอเคลายนิดลายหน่อยก็ต้องเอามาคำนวณหมดนะตอนนี้อยู่ที่อันดับ4สกอร์4 under par มาที่พา4พา4สนามน่าไปเล่นมากพา4 413 หลาลมทวน7ตีขึ้นเล่นบอล draw ตีน้ำหนักปกติโอ้โหขวานิดหน่อยวะแหกขวาครับอยู่ไหมอยู่โอเคสนามไม่ยากนะช็อต2เหลือ165 หลาแต่มันยากกรีนนะฮะต้อง on ดีๆตีลงทวนลมผมเล็งไปกลางกรีนแล้วกันอันนี้หน่อยเดี๋ยว draw เข้าฮะนี่กดให้โดนพอทำไมขีดมันเล็กๆท่านผู้ชมไป let's go เขียว draw ฮะโอ้ยเลยปะวะไม่เลยว่ะโอเคสวยจัดอย่าถอย on ไว้โอ้ไม่ on มาครับ putt Texas wedge เหรอขวาเหรอขวาจริงว่ะปากนอกอ่ะขวาลูกหนึ่งน่าจะโอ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  น่าจะโอไปลายไปไงลายไปไงโอ้ไม่ถึงแม่งเอ้ยลายโคตรเป๊ะตามหาเบอร์ดี้กันต่อไปตัวที่พามาที่พา3 218 หลาทวนลมตีลงเหมือนเดิมครับกลางกรีนแล้ว draw เข้านะโอ้ไฮบิดเลยเหรอก็ต้องเล่นอ่ะปะกดให้โดนกดให้โดนโอเครู้เรื่อง draw เข้าสวยจัดฮะแต่มันทวนลมมันจะหยุดไหมโอ้ไม่หยุดว่ะไม่ on นะเนี่ยไหลลงมาไม่ไหลเฮ้อ่ะชิปทางลงเลยเล่นเป็น pitch shot ปกติครับเราหาจุดที่ลูกจะหมดแรงแล้วเริ่มเลี้ยวนะให้มันไปแถวๆนั้นวิธีการดูจุดตกนะเนี่ยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแต่นี้ให้เยอะเกินแม่งเอ้ย save par อีกแล้ว par 3ยากดูจากปีหลุมนึงปะหลุมนึงน่าจะโอเคฮะเลี้ยวไหมพอดี พา4ครับ400หลาทวนลมต้อง cut fade เข้านะหรือว่าตี draw เข้าดีวะเอาที่สะดวกฮะลองเลือกช็อตที่มั่นใจที่สุดในการเล่นนะแต่ถ้าใน เรื่องจริงเนี่ยการตี fade มันก็จะ spin เยอะ วิ่งเยอะกว่า draw นะ draw ถ้าไปทาง hook เนี่ย โอ้โห วิ่งกระจายอะไม่มีเหล็กตีครับ เป็น finesse shot ตีลงทวนลม 9 draw เข้าหน่อยๆเล่งขวาธงให้ตกเลย แล้วก็ถอย คิดว่าอย่างนั้นนะรู้จะทำได้หรือเปล่าฮะ ต้องให้ตกเลยแล้วถอยครับ ถอยจริง โอเคเหลือ7ฟุตปลายขวา โอ้โห หลุมหนึ่งเกือบหลุมอะเช่นเดิมฮะ ผมว่าสูสีว่ะ เบอร์ดี้ไป เบอร์ดี้ไป เลี้ยว เอ้ย ลง เกือบไม่ลง เอาละฮะ ขึ้นมาที่5 under แล้ว ไปได้ eagle เนี่ยก็เลยเยอะหน่อย อ่ะ หลุม 9 พา 5 ครับ พา 5 เนี่ยเป็นหลุมทำสกอร์นะ ไดให้อยู่ ตี on ไม่ได้ก็ 2 จ่อไว้ฮะ ใส่เลย power shot fade power shot let's go แดงๆ กดให้โดน โอเค ไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะ โอ้โห แล้ว carry ข้ามมาท่านผู้ชม carry 292 ตกที่ 316 หลานะ วิ่งน้อย โอ้โห ใส่กรีนฮะ ไม้ 3 ตีขึ้นลมขวามาซ้ายเหรอ power fade เข้าไปเลยฮะ อย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลย ไป อย่างนี้เลย สวยจัด สวยจัดนะ แล้วตกข้างหน้าแล้ววิ่งเข้าพอดีฮะ โอ้โห อะไรจะแม่นปานชั่งน้ำหนักมาแล้ว เอ้า putt eagle อีกแล้ว โอ้โหแต่ลายยากมาก หลุมนี้คือหลุมยากเลยนะ แต่มันลายเดียวขวารัวๆครับ ถ้าเลยหลุมไปจะตกกรีนไปเลย เพราะงั้นเราอย่าให้ขวาเยอะ ให้ขวาเยอะมันเลยเนี่ย เห็นไหมเส้นตกกรีนไปเลยนะอ่ะไป ได้ปะหวา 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 เอาละฮะ putt eagle ฮะ ได้ไหมฮะ โอ้โห eagle อีกแล้ว เช็ดเค ลงเฉย เชื่อไหมว่าไม่ลง ถ้ามันไม่โดนหลุมนะ มันจะไหลตกกรีนไปเลย อ่ะ หลุม10เฮ้ย มาดีว่ะ จะเป็นแชมป์แรกหรือเปล่า ในระดับความยากเท่านี้ ตีขึ้นทวนลมฮะ วางที่ 100 หลานะ fade เข้าฮะ ขวากว้างๆ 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 โอ้โห โอเค หยุดตกหยุด เบา เบา โอ้โห อะไรจะวางแม่นขนาดนั้น แต่ลมแรงนะ ต้องดูดีๆ ตีลงทวนลม ลม9 draw เข้าหน่อยๆ ปัญหาคือลม9ฮะ เราจะโดนไหม ลอยอย่างนี้ โอ้ถอยยาวอย่างนี้ เย็ดเค on ไว้ก่อน เออ จะ on ใกล้ on ไกลขอ on ไว้ก่อนนะครับ มันได้ putt มันยังดีกว่าชิปอะตรงแม่งเลย ดูละ ดูจากการคำนวณแล้วคร่าวๆ ให้ตรงเลยแล้วดูลูกวิ่งนะฮะ ดูลูกวิ่งนะท่านผู้ชม โอ้โห มีลายขวาวะลายอย่างนี้ฮะ เอาไปกิฟดีที่สุด อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่-7อันดับที่เท่าไหร่วะเนี่ย ไม่ได้ดู เอาครับ ขึ้นเป็นผู้นำแล้วฮะ จบแม่งสัก-9 -10อ่ะ ผมเคยตี-8แม่งหลุมสุดท้ายมีคนขึ้นมาแซง2รายการติดเลย และที่2หลุม11ครับ พา 5 568 หลา ทวนลมแต่ตีลง draw หน่อย ก็จะขึ้นไกลเช่นเดิมเพื่อเราจะได้ eagle บ้างนะ เขียวอู้วันนี้กดดีว่ะ ไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะ carry เท่าไหร่ carry 300 โอ้ย ในสภาพทวนลมอย่างนี้ total 321 เหลือ 242 หลาครับ ตีลงทวนลม กลางกรีน ตี draw เข้านะ ขึ้นนิดนึง ให้มันตกข้างหน้าวิ่งเข้าฮะ แล้วกดให้โดนพอ กดให้อุ้ยมันกระตุกนิดนึงยัดโด แม่งตรงเลยฮะ แต่น่าจะ on ว่ะ โอ้ไม่ on chip ลงฮะ โอ้โห มี contour ตรงนี้ฮะ flop แม่งเลย นี่ flop shot รู้เรื่อง flop shot ครับรู้เรื่องท่านผู้ชม flop shot แม่นสุด flop shot แม่นสุดเกมนี้ flop shot แม่นสุดที่ขวาวะขวานิดหน่อย flop shot แม่นสุด <laughs> เคล็ดลับนะฮะแต่เราต้องกดให้มันแม่นนะอีเบอร์ดี้เราเว้ยเบอร์ดี้ฮะขึ้นมาที่8 under par นำเดี่ยวและนำโด่งตอนนี้ผมใช้จอยเล่นนะไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดนะที่หลุม12ครับ444หลาทวนลมอีกแล้วสนามนี้ลมแรงแต่แฟร์เวย์กว้างกรีนตกหยุดก็ตีสนุกหน่อยนะอ้าวใช้อีกแล้วเว้ยไปแล้วฮะ300ตัวผมเองเนี่ยก็พยายามฝึก speed training อยู่แต่ว่ามันก็เจ็บเข่าไปนะแล้วเรื้อรังครับเป็นเดือนก็เลยเดี๋ยวค่อยๆพยายามตีแล้วกันตีให้มันถูกไม่น่าเจ็บ112หลาทวนลมเล็งไปกลางกรีนเลยน่าจะดีคลิก8น่าจะหยุดอยู่โอ้โหขวาแม่งเอ้ย on ไกลเลยนี่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นี่23 ฟุตลงขวายาวๆครับขวาประมาณวงกิฟเยอะเกินไปวะนิดนึงโอเคคำนวณได้แล้วได้ประมาณมาดูกันฮะทางลงก็ให้เยอะหน่อยมันจะเลี้ยวโอ้โห ให้เยอะเกินอ่ะได้พาไปแต่กดไม่โดนนะแต่กดล้อมัน error ขวาครับถ้ามันโดนมันจะใกล้หลุมก็จะเล็งง่ายกว่าพา3อีกแล้วครับ200กินเล็กๆนะตีขึ้นนะต้องเหล็ก6ฮะขวามาซ้าย6ขวามาซ้ายใส่ draw เพิ่มนิดนึงแต่กดให้โดนสำคัญเลยเฮ้ยกระตุกโอ้โหโอ้โหแม่งเอ้ยรู้เลยตี miss hit ฮะโอ้กระตุกฮะเอาแล้วฮะระเบิดซ้ายก็แบบกึ่ง flop ไปเลยฮะระเบิดสูงนะโอเคระเบิดสูงมันก็จะใกล้นะฮะนี่ลูกมันจะไม่ค่อยไหลสายปากฮะชัวร์ๆไม่มีปัญหาอ่ะ save par ได้มาที่หลุม14 พาร์ 5สั้นฮะ456หลาถ้าตีวางเราซึ่งไม่วางฮะตี fade ไปเลยแล้วใส่ full power ดูเรื่องมาดูลูกลอยยังไงโอ้โหกลางไฟเวย์ฮะสวยจัดแล้ววิ่งกระจาย carry ที่308หลาดู total 353หลาเป็นพาร์ 5ที่ขึ้นแค่130 148หลาโอ้โหแต่ลมฮะตามลมนิดหน่อยต้องตี fade เข้าฮะถ้ามีซ้ายก็ยัง on อยู่แต่มันกระตุกต้องกดให้โดนดูดิไปโอเคสวยจัดโอ้โห cut fade วงแม่งก็แบบเอาอินนะแต่ด้วย weight หยุด on หน่อยพาร์ 5โอ้แม่งตีไม่ on อ่ะเพอร์ดี้เหมือนเดิมฮะ flop shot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  ลงแม่งเลยเฮ้ยมันไม่ได้แค่นี้หายแล้วหายแล้วหลุมง่ายๆจะเล่นให้มันยากฮะดูลายไม่ออกด้วยท่านผู้ชมสมองเบอร์ประมาณเอาแล้วก็ลงไปสัญชาตญาณนะฮะคืนที่-9แล้วอุ้ยได้แชมป์วะอ่ะนับถอยหลัง2 eagle ในวันเดียวฮะหลุม15 345หลาตามลมไปนู่นเลยตี fade ตีเบาๆฮะอย่าไปตีแรงเชื่อหมอหมอเรียนมาแล้วก็ตุกแล้ว fade เศร้าสวยๆพอดีปึ๊บอย่าซ้ายโอเคขึ้นไปเป้าเยี่ยม55หลาครับ pitch short โดย50ลมเป็นยังไงเล่นให้มันเลยนี่เดี๋ยวลองเล่น spin หน่อยมีไหมอ้าวมี spinner นี่ไงแต่ไม่ค่อยใช้ผมชอบให้ลูกมันวิ่งต้องตกปึ๊บแล้วหยุดอย่างนี้ป่ะไปดูซิจะวิ่งไหมจะหยุดไหม1 2ก็วิ่งอยู่นะแต่วิ่งน้อยลงแล้วก็ขวาแรงซะด้วยนะประมาณนี้แหละ2หลุมก็ตุกด้วยนะ2หลุมโอ้โหพัดแม่นจัดท่านผู้ชมอ้าวคนมันจะเป็นแชมป์-10ฮะพา3อีกแล้ว 197 โอ้โห ปากโคตรโหด เล็งมานี่เลย พัดเอา อาจจะติด fade ไว้เผื่อแบบแอบสู้ฮะ ถ้ามัน fade เยอะ กึ่งรับกึ่งสู้นะ ทะลุไปละ ชิปลงนิดหน่อยลายซ้ายฮะ ประเด็นคือต้องกดให้โดนเท่านั้น อ่ะ เขียวทั้งคู่ เผลอๆลงปะวะ เลี้ยว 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 เฮ้ย ขวาปาก มีลายนะ ห้ามประมาท ที่หลุม 17 พา 4 403 หลา ตามลมหนักๆ cut fade เข้า แล้วใส่ power shot ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งฮะ ไปฮะ ไปฮะ ขวานิดนึง กดไม่โดน sweet spot สวยจัดว่ะ มิดนี้ สวยจัดนะฮะ ได้มาที่ 354 หลาเฮ้ยโคตรไกลทีโคตรไกล อ้าวมา 66 หลา ลมขวามาซ้ายเล่น spin เหมือนเดิมฮะ ได้ไหมนี่ spinner ตีขึ้นตกหน้าประมาณนี้กำลังดี ใช่ไหมวะ ลองดูหน่อยแล้วกันไป spinner อ้าวปึ๊บโอ้โห แล้วเผื่อลมไปด้วยนะ หยุด โอ้โห เฮ้ย ใช้ได้วะลมมีผลเยอะเนี่ย ดูลูกมันกลิ้งดิ ต่อไปต้องเล่นลูก spinner ขวาประมาณนี้กำลังดีผมว่าลงพอดี ให้ปากไม่ได้ให้ปากตกเลย โอ้โห เกือบไม่ลง <laughs> จริงขวาปากก็พอ วันนี้เล่นดีจัดไดดี approach ดี ชิปดี putt ดีนะฮะ ถ้าทุกอย่างมาครบอ่ะมันก็จะประมาณนี้ ชีวิตเล่นกอล์ฟของเราก็เหมือนกันนะ บางวันแม่ง good day มันมาหมด บางวันแย่แม่งก็แย่ แต่ว่าเราจะทำให้แย่มากเป็นแย่น้อยก็คือการฝึกซ้อม นี่ไป หรือปกติวันที่ดีมากของเรา แต่ถ้าเราเก่งขึ้นแม่งก็แบบ มันก็จะลด error มันจะแคบลงฮะ อ่ะช็อต2มาดูที่ว่าเบอร์ดี้หลุมสุดท้ายได้ไหมตีขึ้น 13 นะฮะ ขอใส่เป็นโหมด spin ได้ติดใจว่ะ มีให้เล่นไหมไม่มี ไม่มีให้เล่นเลข9เลข9 spin มีไหมไม่มี มันเล่นได้แต่ 60 ต้องเล็งไปประมาณนี้เลย ถ้าเราจะสู้กิน ไปฮะ ไปฮะ แล้วกดโดนทั้งคู่มาดูกันว่าสัญชาตญาณการให้น้ำหนักของผมจะเป็นอย่างไร <laughs> สั้นไม่ on ด้วย เนี่ยพอไม่ on มันเล่นยากเลยเห็นไหมมันต้องชิปเห็นไหมแทนที่เรา on ไกลก็ยังได้ putt ได้ putt เพิ่มน้ำหนักไปหน่อยฮะเผื่อไปนิดนึงเผื่อไปนิดนึง โอ้โห ตกลายแล้วสั้นนะเห็นไหมเห็นไหมนี่แหละคือจุดประสงค์ที่เราต้องตี on นะ โอเค ลงขอบหลุมตลอด จบที่-11ฮะ แชมป์ไหมแชมป์ไหมโดมินิกันโอเพ่นแชมป์ไหมดูมัน simulate ก่อน แชมป์ฮะนำโด่งเลยที่2 -6แซมเบิร์นแต่ที่ 1 ก็เป็นบัฟฟาโลนะครับผม โอเคฮะ พบกันคลิปหน้าจะเป็นสนามอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ